กร็งหน้าท้องเวลาขึ้นก็เกร็งหน้าท้องบิดไม่ว่าจะเอาดัมเบลลงหรือเอาดัมเบลขึ้น เราเกร็งหน้าท้องแล้วบิดกล้ามเนื้อท้องขึ้นและลงทั้งขาขึ้นและขาลง เกร็งหน้าท้องกันแล้วนะคะบิดไป1บิด2 3แค่นี้ลายกล้ามเนื้อก็จะขึ้นชัดนะคะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15ต่อไปอีกข้างหนึ่งนะคะอีกข้างหนึ่ง นะคะอย่าลืมนะคะ เกร็งหน้าท้องบิดขึ้น1เกร็งบิดขึ้น2ฮึบ3ฮึบ4ฮึบ5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10 11 12 13 14และ15โอเค ท้องนะคะแขนนะคะไปแล้วนะคะต่อไปท่าที่2นะคะเราจะเล่นท่าลังนะคะ คุณจะก้าวแค่ไหนก็ได้แต่เข่าหน้าห้ามล้ำปลายเท้านะคะดูนะคะถ้าคุณย่อได้ระดับนี้นะคะดูหัวเข่าห้ามเลยปลายเท้าถ้าคุณถอยสั้นหัวเข่าทิ่มเจ็บเข่าได้คุณต้องถอยเคลื่อนตัวไปด้านหลังเห็นไหมถ้าใครย่อลงไปทั้งที่ตัวไม่เคลื่อนแนวดิ่งอย่างนี้เข่าพังนะคะสิ่งที่ถูกต้องคือเคลื่อนตัวมูฟไปข้างหลัง เห็นไหมตัวมันเคลื่อนไปข้างหลังแล้วเวลาลงนะคะเราก็จะเห็นไหมว่าเข่าเกือบตั้งฉากกลับไปกับข้อเท้าเสร็จแล้วเราก็ค่อยลง1 2อย่างนี้นะคะ ฉะนั้นเช็คหนึ่งนะคะสันหลังตรงเช็คครั้งที่2คือนะคะถอยเท้าไปในขณะจนกระทั่งนะคะย่อลงแล้วเข่านะคะแทบจะตั้งฉากกับข้อเท้านะคะโอเคเคลื่อนตัวไปด้านหลังอ้าวดูยืดตัวตรงแล้วเคลื่อนตัวไปด้านหลังนะคะย่อลงเข่าตั้งฉากกับข้อเท้าเข่าตั้งฉากกับข้อเท้าเสร็จแล้วนะคะเพาลงไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15 โอเคจะล้านิดนึงนะล้านิดนึงใครไม่ไหวจบที่10ทีได้ ใครไม่ไหวจบที่10ทีได้ท่านี้นะคะ ท่านี้ได้แขนนะคะแล้วก็สะโพกต้นขาแขนสะโพกต้นขาเมื่อกี้ถอย ข้างนี้ไปแล้วต่อไปขาซ้ายอยู่ข้างหน้าบ้างถอยไปนะคะจนกระทั่งเข่าหน้าตั้งฉากกับข้อเท้านะคะพื้นลื่นนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะเริ่มเผานะคะ1 2 3 4 5เผาไปโดนก้นมากนะคะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้โห พื้นลื่นเดี๋ยวต้องเอาเสื่อมาแล้วถอยขาหลังถอยอย่างเดียวเลยนะคะต่อไปนะคะ มาท่าถัดไปนะคะจะเป็นดัมเบล2อันแล้วนะคะดู ต่อไปจะเน้นได้แขนแล้วนะคะ เน้นได้แขนแล้ว นะคะ ดัมเบลข้างหนึ่งนะคะไม่ชิดลำตัวล้ำอยู่ข้างหน้าข้างนี้ก็ไม่ชิดลำตัว ไม่มีข้างไหนชิดลำตัวเลยนะคะเราจะไปอย่างนี้1 2อันนี้เล่นแขนโดยเฉพาะนะคะ แขนไหล่นะคะ15 ครั้งใครที่เป็น TikTok และอยากดูย้อนหลังวันตอนนี้ไม่ว่างให้เข้าที่โปรไฟล์นะคะแล้วตามมาดูในเพจเตรียมตัวดัมเบลห้ามชิดลำตัวสันหลังตรงยังสันหลังตรงแล้วเกร็งลำตัวดึงแขนขึ้นนับ1 2เกร็งลำตัวด้วย3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15ต่อไปนะคะท่าต่อไปจะเป็นท่า kick back นะคะทิ้งสะโพกไปด้านหลังดูนะคะห้ามย่ออย่างนี้นะทิ้งสะโพก ยืนหย่อนหย่อน kick back 1 2 3 4เวลา kick back นะคะลืมบอก ใครคลิกขึ้นไปสูงไม่พอให้หลังแขนตึงเตี้ยเกินไปไม่ได้อะไรขึ้นไปหลังแขนตึงอย่างนี้หกอย่างนี้นะเตี้ยอย่างนี้ไม่ได้เลยนะขึ้นไปตึง7 8แขนตึง9 10คลิกไปให้ท้องแขนทำงานนะคะ11 12 13 14 15ใคร kick back ผิดนะคะเขาจะคลิกกันอย่างนี้ เตี้ยแค่นี้ไม่ได้อะไรลองงัดขึ้นไปให้โดนหลังแขนอย่างนี้นะ ต่อไปนะคะท่าสุดท้ายนะคะ squat bicep นะคะ ดู เราจะ squat นะคะทิ้งสะโพกไปด้านหลังม้วนลงเข่าแทบจะตั้งฉากกับข้อเท้านะคะแล้วขึ้นมาขมิบก้นพร้อม1 2เสร็จแล้ว squat ลงไปใหม่ขึ้นมา1 2นะคะเวลาแบบ เล่น bicep นะคะให้เหมือนเบ่งกล้าม กำมือกำดัมเบลแน่นๆแล้วเบ่งกล้ามเบ่ง1เบ่งกล้าม2อย่างนี้นะคะเมื่อกี้ squat ด้านข้างไปให้ดูแล้วนะคะทำทั้งหมด15 ครั้งทิ้งสะโพกไปด้านหลังย่อลง โดนก้นย่อแค่นี้ได้ต้นขา ย่อลึกได้ก้นนะคะใครรู้สึกย่อลึกไม่ได้ห่างขาออกไปอีกห่างขาออกไปอีกนะคะถ่างไปให้ได้ก้นถ้าคุณย่อได้เตี้ยคุณจะได้แค่ต้นขานะคะเอาที่สะดวกถ้าลงไม่ไหวจริงๆก็คงได้แต่ต้นขาก็เอาเท่าที่ไหวไป ฮุบ ขึ้นเบ่ง1เบ่ง2ฮุบ ขึ้น ฮุบ2ย่อ ขึ้นเบ่ง3ย่อ ขึ้นเบ่ง4ย่อ ขึ้นเบ่ง5เอาเบ่งกล้ามกัน6ไป7เดี๋ยวด้านข้างให้ดูทิ้งสะโพกม้วนลงเบ่งกล้าม8ทิ้งสะโพกม้วนลง เบ่งกล้าม9นะคะทิ้งสะโพกม้วนลงขึ้นเบ่งกล้าม10ทิ้งสะโพกม้วนลงขึ้นเบ่งกล้าม11เอามาด้านหน้ามั่ง ไปทำเองนะ12ฮุบ13ฮุบ14ฮุบ เบ่งกล้ามครั้งสุดท้าย15 5ท่านะคะ5ท่าก็เหนื่อยแล้วอ่ะให้จิบเวลาจิบน้ำนะคะ เดี๋ยวซินดี้ขอเสื่อนิดหนึ่ง ไม่งั้นล้างปุ๊บขาจะแหกนะคะ ขาจะแหก พื้นลื่นมาก วันนี้ member ลองไปอ่านดูนะคะว่า shake นะคะทำไมจะต้องทาน shake นะคะเข้าไปอ่านดู shake ไม่ใช่เวย์นะคะ shake ไม่ใช่เวย์นะคะต่างมันเยอะมากนะคะ มันคือเคล็ดลับนะคะที่จะทำให้ นะคะกล้ามเนื้อขึ้นเร็วนะคะลดหุ่นแล้วตัวไม่เละแล้วก็ทำให้เรานะคะชะลอวัยได้ไปอ่านดูนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ ให้ทุกคนได้อ่านส่งไลน์คนให้ดูนะคะแล้วคุณก็จะเข้าใจคุณประโยชน์ของ shake นะคะว่าทำไมโค้ชถึงกินทั้งที่ผอมแล้วโค้ชยังกินอยู่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอ้วนผอมโค้ชเนี่ยต่อให้หยุด shake โค้ชก็ผอมรับประกันได้เป็นคนกินเป็นบริหารแคลอรี่เป็นบริหารสารอาหารเป็น นะคะแค่นี้ก็จะคงรูปร่างสวยได้ตลอดชีพแต่ที่กิน shake ทั้งที่ผอมเพราะอะไร1นะคะกล้ามเนื้อมันจะรักษาง่ายกว่า2ก็คือมันเป็นเรื่องชะลอวัยนะคะอธิบายกันลึกซึ้งกันเลยแหละ ต่อไปดัมเบล1ลูก เตรียมตัวนะคะคือ นะคะอาหารโปรตีนนะคะมันเป็นแบบว่า macronutrient โปรตีนไขมันและก็คาร์โบไฮเดรตเป็น macronutrient นะคะส่วนวิตามินและธาตุเป็น micronutrient คุณจะต้องทานให้ครบเลยไม่งั้นก็คือร่างกายจะเสื่อมนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งต้องเสื่อมแน่นอนนะคะเอาไป เพิ่ม shake มันครบเลยค่ะ macronutrient micronutrient แล้วครบทุกชนิดด้วยอะค่ะไป3เพิ่ม4ถ้าคุณหาอะไรในโลกนะคะที่อร่อยและชะลอวัยได้ shake นี่แหละ5เพิ่มเป็นอาหารที่ดีที่หนึ่งของโลก3ปีซ้อนนะคะ7ถ้าใครมีงบก็กินไปเหอะถ้าไม่ได้ขัดสนเงินทองนะคะ8 9คิดว่าอาหารขยะทุกคนกินอยู่แล้วนะคะอาหารขยะเยอะแยะมากมายนะคะมากินอาหารดีๆกันนะคะ12 13 14และ15คนมั่นใจนะถ้าโค้ชแบบให้โค้ชหาอาหารแบบผัก5สีอะไรเองโค้ชทำไม่ได้นะคะโค้ชกิน shake ดีกว่าได้ผัก5สีครบนะคะแล้วก็ที่หน้าเด็กเนี่ยโค้ชมั่นใจเลย shake number one นอนด้วย นะคะ shake และนอน <laughs> และน้ำ shake นอนน้ำแล้วก็เป็นคนไม่เครียดนะคะ4หัวข้อนี้นะคะทำให้โค้ชไม่ค่อยแก่แก่ยากแต่ยากมากถ้าทาง6ไป7ไม่อธิบายแล้วนะคะใครมาไม่ทันบิดกล้ามเนื้อท้องกันด้วยนะคะ เก่งกล้ามเนื้อท้องบิด9 10เก่งแล้วบิด11ใครโทรมาเนาะ12 13 14และ15ต่อไปนะคะเราจะล้างแล้วนะคะท่าเมื่อกี้ท้องและแขนท่านี้ต้นขาสะโพกแขนนะคะถอยเคลื่อนตัวไปด้านหลังเคลื่อนตัวไปด้านหลังย่อลงแล้วนะคะเข่าแทบจะตั้งฉากกับข้อเท้านะคะแล้วเพาลงไปเพาอย่างนี้จะโดนทั้งก้นทั้งต้นขานะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15ต่อไปสลับข้างใครไม่ไหว15ครั้งนะคะ10ครั้งพักนะคะ10ครั้งแล้วพักไปเลยขึ้นตัวไปด้านหลังย่อลงนะคะเข่าตั้งฉากข้อเท้าเพา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15โอเคเป็นไงหน้าขาเล้ารานไหมเล้ารานแน่นอน ต่อไปดัมเบล2ลูก ดัมเบล2ลูก เตรียมตัวเล่นแขนเต็มๆนะคะท่านี้เอาดัมเบลให้ห่างตัวนะคะแล้วก็ยกหย่อนๆอย่าแขนแบบทิ้งอย่างนี้ไม่ทิ้งนะ เล่นดัมเบลไม่ทิ้งนะคะไม่แนบดัมเบลไม่แนบตัวนะคะเอาออกมานะคะเสร็จแล้วนะคะยกดัมเบลขึ้นนิดนึงไม่ทิ้งตรงนะคะออกแรงยกนิดนึงแล้วไป1ไม่แนบลำตัวนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15ต่อไปนะคะเป็น kick back นะคะ ยืนด้านข้างนะคะโค้ชไม่กล้า kick back กลัวกระจกไปนะคะ ทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะคะยืนมั่นคงหย่อนหย่อนหลังตรงเป็นกระดานใครหลังค่อมอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะสั่นหลังคดเพราะเราถือของหนักอยู่นะคะหลังตรงๆเห็นไหมว่าตั้งแต่ต้นคอจนถึงก้นกกโค้ชเป็นกระดานไม้กระดานนะคะยืนหย่อนๆแล้ว kick back ขึ้นไปโดนหลังแขน1ขึ้นไปสูงโดนหลังแขน2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค ต่อไปท่าสุดท้ายนะคะ ถือดัมเบลไว้นะคะเดี๋ยวเราจะ squat ลงไปดันสะโพกไปด้านหลังม้วนลง ขึ้นมาเบ่งกล้าม1เบ่งกล้าม2ไปครั้งที่2ลงขึ้นเบ่งกล้าม1 2ครั้งที่3ขึ้น นะคะ ครั้งที่4ฮุบ ฮึบ ครั้งที่5ทำด้านข้างให้ดู พุ่งก้นลงขึ้นครั้งที่6พุ่งก้นลงขึ้น ครั้งที่7กลับมาข้างหน้า8 9 10 11 12เบ่งกล้าม13 14และ15เซต2จบ เหงื่อเริ่มซึมกันหรือยัง เหงื่อเริ่มซึมกันหรือยัง อ่ะกิน โอเคเดี๋ยวนิ้วล็อกนะคะกำแบยืดกล้ามเนื้อ10 ครั้ง1 2เวลากำอะไรแน่นๆมันจะนิ้วล็อกนะคะ3ยืดกล้ามเนื้อกันนิดหนึ่ง4 5 6โอ้พี่ฮัทเจ็บยาวเลยล้มทีหนึ่งดีนะพี่ฮัทกระดูกแข็งอะ8 9 10เสียดายมากเลยพี่ฮัทคงขั้นเนื้อขั้นตัวมากเลยอ่ะออกไม่ได้เนี่ย <laughs> เห็นใจเลยคนเคยออกเนาะ โอเค นะคะ สูงวัยแล้วนะคะดูแลกระดูกนะคะ ดูระดับแคลเซียมในร่างกายกันนิดนึงนะเพราะว่าถ้าสมมติระดับแบบ70 ขึ้นเอาโอกาสที่ ข้อต่อตรงช่วงถ้าคุณเห็นแบบ หน้าผีอะค่ะตรงสะโพกปุ๊บแล้วมันจะมีข้อต่อแล้วมันถึงจะเป็นก้านขาลงไป ส่วนที่ง่ายหักง่ายที่สุดแล้วต่อไม่ติดก็คือกระดูกข้อต่อที่ติดกับตัวปีกสะโพก นะคะปีกตรงนี้ตรงกระเบนเนี่ยแล้วมันจะมีตัวตรงข้อต่อตรงนี้ซึ่งอาม่าซินดี้เขาล้มห้องน้ำตอนอายุ90นอนเป็นอัมพาตยันตายเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็90แล้วนะแต่หลายคนอ่ะไม่ต้อง90นะคะล้มแล้วตรงนี้มันไปนะคะ คนเรากว่าจะรู้ก็ว่าเป็นโรคกระดูกพรุนมันจะรักษาไม่ทันแล้วนะคะให้ดูระดับแคลเซียมในร่างกายนะคะแล้วก็วัดตาชั่งอัจฉริยะวัดของโรงพยาบาลก็ได้นะคะว่า bone mass เป็นยังไง กระดูกพรุนก็คือข้างในรูใหญ่ๆเป็นฟองน้ำเนื้อไม่แน่นคุณเคยเห็นฟองน้ำเป็นรูพรุนใหญ่ๆไหมนั่นแหละคือเนื้อกระดูกด้านในมันเป็นรูๆๆแล้วมันจะต่อไม่ติดนะคะเนื้อกระดูกที่เข้าเฝือกแล้วต่อติดคือข้างในเนื้อแน่นเหมือนฟองน้ำละเอียดนะคะข้างในใครเป็นฟองน้ำพรุนๆเนื้อกระดูกทำให้คุณต่อเฝือกยังไงก็ไม่ติดทำให้คุณนอนติดเตียงนะคะฉะนั้นอย่าแบบเห็นมวลกระดูก member โค้ชหลายคนมวลกระดูกขึ้นสีแดง คือกินแคลเซียมตลอดชีพแต่หลายคนในนี้คือไม่รู้ไงหลายคนในนี้ไม่ได้ชั่งตาชั่งอัจฉริยะไม่รู้ว่าตัวเองกระดูกพรุนคุณรู้ไหมว่ากระดูกพรุนคือทำได้แค่ให้ไม่พรุนกว่าเดิมแต่ทำให้เนื้อกระดูกกลับมาไม่ได้แล้วเพราะเลย20กระดูกไม่สร้างแล้วไม่ใช่วัยเจริญพันธุ์กระดูกไม่สร้างแล้วนะคะมันทำได้แค่ไม่ให้กลวงไปกว่าเดิมฉะนั้นนะคะให้ทุกคนที่อายุประมาณ40 up นะคะไปชั่งที่โรงพยาบาลก็ได้ไม่มีก็ชั่งตาชั่งชียะซื้อจากโค้ชไปก็ได้499 บาทวัด bone mass เดี๋ยวนี้ใครขึ้นสีแดงจะต้องกินนะคะแคลเซียมตลอดชีพใครขึ้น low ก็ต้องกินแคลเซียมตลอดชีพนะคะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเพราะแคลเซียมกระปุกนึงมันหลักร้อยกินเดือนละไม่กี่บาทดีกว่าเป็นอัมพาตตอนแก่นะฉะนั้นก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะใครไม่มีตาชั่งขี้เกียจไปโรงพยาบาลวัดก็ให้ซื้อกับโค้ชได้499 บาทชั่งได้ทุกคนในบ้าน นะคะสาวๆก็ดูมวลกล้ามเนื้อไป40 บวกนะคะก็ดูมวลกระดูกมวลไขมันไขมันช่องท้องดูได้12 อย่างไปแล้วนะคะอันนี้ห่วงใยนะคะเพราะว่าผู้หญิงที่มีลูกมากกว่า1คนกระดูกพรุนซะส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวใครมี2คนขึ้นไปหมดกระดูกแล้วฟันไปเรียบนะคะ ใช้ดัมเบลนะคะรอบนี้จะเอาดัมเบล2ลูกขึ้นก่อนแล้วก็เหลือดัมเบลลูกเดียวไปนะคะท่าแรกเลยกางแขนไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคต่อไปท่าที่2 kick back นะคะทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะคะเตรียมตัวหลังแขนตึงนะคะกระดูกต้นคอถึงก้นกกตรงเป็นกระดานยืนหย่อนหย่อนแขนตึงนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไป ท่ายากของวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะสควอตลงไปนะคะแล้วก็ขึ้นมาเล่นไบเซป2ทีไป ฮึบ ไป 1ฮึบ ไบเซป2เบ่งกล้ามกันด้วยนะคะเบ่งกล้ามนะคะ3ลงขึ้น4ลงขึ้น5ลงขึ้น6ลงขึ้น7ลงขึ้น8ลงขึ้น9ฮึบ10ฮึบ11ฮึบ12 13 14และ15ต่อไปเหลือดัมเบล1ลูก โค้ด ไป เดี๋ยวเราจะเล่นท่าท้องก่อนนะคะกำดัมเบลหัวท้ายเกร็งกล้ามเนื้อท้องแล้วบิดตัวขึ้น1เกร็งแล้วบิด2เกร็งแล้วบิด3ไป4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15เตรียมตัวเปลี่ยนข้างเกร็งกล้ามเนื้อท้องบิดขึ้น1เกร็ง บิด2เกร็ง บิด3เกร็งแล้วบิด4หัวเข่าไม่หมุนนะคะไปแต่ลำตัวนะคะ5ใครหมุนเข่าเข่าเจ๊งนะ6บิดแต่ตัวนะคะ7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 ต่อไปเอาให้หายใจก่อนหายใจกันก่อน <laughs> ไปท่าที่ร้าวรานนะคะหน้าขาของวันนี้นะคะเตรียมตัวเคลื่อนตัวไปด้านหลัง อย่าลงอย่างนี้เคลื่อนตัวไปด้านหลังนะจ๊ะแล้วลงนะจ๊ะดูเข่าตั้งฉากกับข้อเท้าเสร็จชูแขนขึ้นสันหลังตรงเพา1 2 3เพาให้โดนก้นนะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้โห มีเสือแล้วดีงามมากเมื่อกี้นะคะ นิ้วเท้านะคะจะเป็นตะคริวเท้ามันเลื่อนพื้นมันเลื่อนอ่ะสลับข้างกันบ้างนะคะสลับข้างเมื่อกี้ทำข้างไหนให้สลับเคลื่อนตัวไปด้านหลังลงนะคะให้เข่าตั้งฉากนะคะกับข้อเท้าขาหน้าเข่าตั้งฉากกับข้อเท้าเสร็จเท้าลง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15โอเค